หวังตงเอ๋อยกปีกของเธอขึ้นไปในอากาศและปล่อยแสงสีทองอีกครั้งคราวนี้มันพุ่งเข้าหาหยานเฟิงหยานเฟิงสวยโอกาสนี้เพื่อเพิ่มความสูงในขณะที่เขาตีปีกของเขาหยานเฟิงมั่นใจในความสามารถของลู่เกิงเกิงในบรรดาเยาวชนลู่เกิงเกิงไม่ใช่คนที่โดดเด่นที่สุดในสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นหยานเฟิงหรือท่านหญิงถังหยาการฝึกฝนของพวกเขาอยู่เหนือเขาแต่ถ้าว่าการป้องกันของลู่เกิงเกิงนั้นดีที่สุดอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะโดนปืนใหญ่เจาะทะลุระดับเจ็ดเขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันเป็นเครื่องมือวิญญาณระดับเจ็ดแม้ว่าแสงจะทะลุผ่านไขมันของเขาไขมันของเขาก็เหมือนเกราะของเขาตราบใดที่แก่นแท้ของร่างกายของเขาไม่ถูกกระแทกเขาก็ยังสามารถฟื้นตัวได้แม้ว่ามันจะมีรูนับพันบนร่างกายของเขาสำหรับการโจมตีที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ผิวหนังหนาสิบเซนติเมตรของเขาไม่สามารถทะลุผ่านได้หยานเฟิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าในตอนนี้เขาไม่สนใจเกี่ยวกับการโจมตีของหวังตงเอ๋อสำหรับเขาแล้วมันไม่ใช่ภัยคุกคามมากนักแม้ว่าจะเป็นประเภทแสงก็ตามนอกจากหวังตงเอ๋อและฮั่วหวีเฮาที่ต่อสู้กับสองวิญญาณจารชั่วร้ายแล้วเชียวเชียวยังคงยับยั้งราชาโครงกระดูกต่อไปในขณะที่เหอไช่โถยิงปืนใหญ่ของเขาอีกครั้งสวีชานสื่อและเจียงหนานหนานกำลังรีบไปสวีชานสื่ออยู่ติดกับเจียงหนานหนานในขณะที่เธอสามารถใช้วิธีเดียวกับที่เธอทำกับเชียวเชียวเพื่อช่วยให้สวีชานสื่อเข้าร่วมการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วในขณะที่เหลือวิญญาณจารชั่วร้ายอยู่เพียงสามคนพวกเขาแข็งแกร่งมากดูจากรูปลักษณ์แล้วสำนักถังยังห่างไกลจากชัยชนะดวงตาของฮั่วหวีเฮาสองประกายด้วยความเย็นชาเมื่อเขาเห็นร่างใหญ่ที่ลงมาจากฟากฟ้าเขายกมือขวาคลื่นช้าๆและเทพีมะก็ลอยออกมาจากหน้าผากของเขาฉายภาพสีทองออกมาจากด้านหลังของเขามันเป็นเทคนิคการต่อสู้ที่เขาสร้างขึ้นเทพธิดาแห่งแสงมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นเทพีมะกลายเป็นภาพลวงตาและเธอก็โตขึ้นในเวลาเดียวกันใบหน้าที่เย่อหยิ่งของจักรพรรดินีหิมะปรากฏขึ้นอีกครั้งภาพฉายสีทองด้านหลังฮั่วหวีเฮาล้อมรวมกับร่างกายของเขาหนึ่งภาพสีทองและสีขาวหนึ่งร่างล้อมรวมเข้ากับร่างกายของเขาในเวลาเดียวกันหวังตงเอ๋อรออยู่ใกล้หลังของเขาและเฝ้าดูอย่างกังวลแม้ว่าเธอจะมั่นใจในฮั่วหวีเฮาแต่วิญญาณจารชั่วร้ายก็แปลกเกินไปถ้าไม่ใช่เพราะว่าฮั่วหวีเฮาได้กระตุ้นให้เธอถอยห่างออกไปเธอคงไม่ทิ้งเขาไปอย่างไรก็ตามเธอไม่ได้เชื่องช้าแม้ว่าเธอจะตื่นตระหนกก็ตามสายฟ้าขนาดใหญ่ของเทพธิดาผีเสื้อลอยออกไปเพื่อสกัดกั้นหยานเฟิงหยานเฟิงตกตะลึงหวังตงเอ๋อที่ดูเหมือนไม่มีอันตรายทำให้เขาตกใจอย่างมากแสงที่ดูเหมือนวุ่นวายของเทพธิดาผีเสื้อนั้นเต็มไปด้วยรัศมีของแสงที่หนาแน่นแม้ว่ามันจะไม่สามารถควบคุมพลังน้ำแข็งชั่วร้ายของเขาได้แต่ลูกบอลแห่งแสงทุกดวงก็ระเบิดด้วยพลังแห่งแสงเมื่อมันระเบิดออกเป็นชิ้นๆมันมีความต้านทานอย่างมากต่อพลังของเขานอกจากนี้แสงสีทองยังลอยขึ้นจากพื้นดินเมื่อแสงของเทพธิดาผีเสื้อถูกปลดปล่อยออกมาหยานเฟิงไม่ได้โดนแสงสีทองที่อยู่ข้างใต้เขาเขาหลีกเลี่ยงมันได้อย่างง่ายดายแต่ถ้าว่าลูกบอลแห่งแสงทุกลูกจากทักษะแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายของหวังตงเอ๋อแสงสีทองทำให้ความแข็งแกร่งของลูกบอลเพิ่มสูงขึ้นอย่างน้อยก็เพิ่มความแข็งแกร่งเดิมเป็นสองเท่าความเร็วในการโจมตีของหยานเฟิงลดลงอย่างมากและเขาไม่สามารถโจมตีฮั่วหวีเฮาได้ในเวลาเดียวกับที่ลูกเกิงเกิงพุ่งเข้ามาหาเขาแสงสีทองของเธอสามารถใช้เป็นทักษะเสริมความแข็งแกร่งได้ด้วยหรือไม่ด้วยเหตุผลบางอย่างหยานเฟิงรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากแต่ถ้าว่าจู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายเมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถโจมตีฮั่วหวีเฮาได้ทันทีวงแหวนวิญญาณวงแรกและวงที่สามของเขาสองประกายในเวลาเดียวกันแล้วร่างกายของเขาก็ใหญ่ขึ้นเป็นสองเท่าเขาเปิดปีกอันใหญ่โตแล้วหันกลับไปในอากาศขณะที่เขาทำอย่างนั้นวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาก็สว่างขึ้นร่างกายที่ขยายใหญ่ของเขากลายเป็นภาพลวงตาเขายังเผชิญหน้ากับสวีชานสื่อซึ่งถูกเหวี่ยงไปข้างหน้าโดยเจียงหนานหนานสวีชานสื่อตื่นตระหนกฮั่วหวีเฮารีบตะโกนให้เขาระวังผ่านการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา ในขณะที่เขาป้องกันด้วยโล่เสวียนอู่ทักษะวิญญาณที่สามของเขาคือพลังของเสวียนอู่ก็ถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกันทักษะวิญญาณที่ห้าของเขาคือการปะทะของเทพเต่าก็เปิดใช้งานเช่นกันสวีชานสื่อตระหนักถึงสภาพที่เขาอยู่อาการบาดเจ็บเข่าของเขาก็เริ่มกำเริบและพลังวิญญาณของเขาก็หมดลงอย่างมากหลังจากที่เขาใช้ทักษะการสลับที่สองครั้งมิฉะนั้นเขาคงไม่ใช้การโจมตีของเสวียนอู่ทันทีหลังจากการใช้กองกำลังใต้พิภพโดยพิจารณาว่าเขาเป็นคนที่อวดดีแค่ไหนแต่ว่าจู่ๆเขาก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้ทำแบบนั้นทันใดนั้นกะโหลกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหยานเฟิงกะโหลกนี้แปลกมากมันยาวสองเมตรสูงหนึ่งเมตรและกว้างมากกว่าหนึ่งเมตรครึ่งเมื่อมันอ้าปากออกเห็นได้ชัดว่ามันดูเหมือนกะโหลกมังกรขนาดใหญ่ในเวลานี้ทุกคนจากสำนักถังก็รู้ว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของหยานเฟิงคืออะไรมันคือกระดูกมังกรในบรรดาวิญญาจารย์ชั่วร้ายถือว่าเป็นหนึ่งในวิญญาณยุทธการต่อสู้อันดับสูงสุดลูกบอลหมอกสีฟ้าเย็นฉ่ำพุ่งเข้าหาสวีชานสื่อราวกับคลื่นยักษ์ทักษะวิญญาณแรกของหยานเฟิงคือมังกรแปลงร่างและทักษะวิญญาณที่สามของเขาคือการสร้างของมังกรทักษะวิญญาณแรกของเขาทำให้ร่างกายของเขาสามารถแปลงร่างเป็นมังกรกระดูกได้ในขณะที่ทักษะวิญญาณที่สามของเขาทำให้เขาสามารถใช้พลังวิญญาณเพื่อสร้างส่วนต่างๆของร่างกายของมังกรกระดูกได้ด้วยทักษะเสริมความแข็งแรงทั้งสองนี้ทักษะวิญญาณที่สองของเขาคือลมหายใจของมังกรก็ปรากฏขึ้นด้วยเสียงที่ดังไม่ได้ทำอะไรให้สวีชานสื่อที่ถูกเบี่ยงออกไปแต่ร่างกายของเขากลับถูกปกคลุมด้วยชั้นของแสงสีฟ้าเยือกแข็งที่เข้มข้นแทนเขาถูกแปลงร่างเป็นรูปปั้นน้ำแข็งขนาดใหญ่ทันทีและถูกแช่แข็งอยู่กับที่มังกรกระดูกหายไปแต่ร่างกายที่ขยายออกของหยานเฟิงไม่ได้ลดขนาดลงณจุดนี้ก็มีเสียงคร่ำครวญอยู่ข้างๆเขาเสียงคร่ำครวญมาไม่ไกลจากเขามันมาจากลูกเกิงเกิงซึ่งชนเข้ากับฮั่ววีเฮาโดยที่หลังของเขาหันไปทางสมาชิกสำนักถังที่นั่งรถเข็นฝ่ามือขวาของฮั่ววีเฮาเอื้อมมือไปหาลูกเกิงเกิงซึ่งเป็นโมเดลที่เขาสามารถใช้ได้การรวมกันของจักรพรรดินีหิมะและเทพธิดาแห่งแสงอยู่เหนือฮั่ววีเฮารัศมีของเขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากมันเป็นรัศมีที่สง่างามและเยือกเย็นแต่มีอำนาจเหนือกว่ามันเป็นแค่ฝ่ามือธรรมดาฝ่ามือสีขาวเหมือนหิมะกดทับก้นของลูกเกิงเกิงร่างกายของลูกเกิงเกิงหนักอย่างน้อย สองถึงสามพัน กิโลแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮาพยายามหยุดเขาด้วยฝ่ามือของเขาหลังจากที่เขาทำเช่นนั้นรถเข็นของฮั่ววีเฮาก็เลื่อนไปข้างหลังโดยใช้แรงสะท้อนกลับและเขาก็เคลื่อนตัวออกจากทางของลูกเกิงเกิงทันทีเสียงคร่ำครวญมาจากลูกเกิงเกิงขณะที่เขาล้มลงพื้นเวทีทั้งหมดดูเหมือนจะประสบกับแผ่นดินไหวแม้ว่าเขาจะเหลือบมองเพียงฮั่ววีเฮาหยานเฟิงก็เห็นชัดเจนว่าหมอกพิษที่เข้าใกล้ฮั่ววีเฮาถูกเปลี่ยนเป็นผงสีเขียวก่อนที่มันจะกระจัดกระจายไปอย่างไม่เป็นอันตรายมันเป็นรัศมีของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงที่แข็งแกร่งแต่ถ้าว่าน่าเสียดายที่การฝึกฝนของเขาอ่อนแอเกินไปใบหน้าของหยานเฟิงดูถูกเหยียดหยามเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับสำนักถังมาก่อนแม้จะไม่มีถังหยาเขาก็มั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาจะพลิกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองในความเห็นของเขาฮั่ววีเฮาเป็นเพียงวิญญาณจารประเภทควบคุมห้าแหวนไม่ว่าเขาจะมีความสามารถเพียงใดในทางกลับกันหยานเฟิงเป็นมหาปราชญ์วิญญาณที่ชั่วร้ายเจ็ดวงแหวนแม้แต่วิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวนก็ไม่มีข้อได้เปรียบเหนือเขาสำนักถังไม่ได้มีความสำคัญกับเขามังกรกระดูกของเขาทำให้สวีชานสื่อไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เขาหันกลับมาและคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าเหมือนมังกรวงแหวนวิญญาณวงที่สองของเขาสองประกายอีกครั้งและมังกรกระดูกของเขาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเป้าหมายของเขาในครั้งนี้คือหวังตงเอ๋อแสงสีน้ำเงินเยือกแข็งอันน่าสะพรึงกลัวทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอ่อนและเคลื่อนเข้าหาหวังตงเอ๋ออย่างรวดเร็วแสงที่ทองแวบวาบและหวังตงเอ๋อก็หายวับไปเมื่อเธอปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเธออยู่ข้างหลังฮั่ววีเฮาแล้วเธอใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพลายทักษะวิญญาณที่มาพร้อมกับกระดูกขาซ้ายของเธอมังกรกระดูกระเบิดออกเป็นชิ้นๆเมื่อมันกระทบกับเกราะป้องกันที่กลายเป็นแผนป้องกันขนาดใหญ่สีน้ำเงินเยือกแข็ง วงแหวนน้ำแข็งเริ่มแผ่ออกมาจากพวกเขา ดูเหมือนเกราะป้องกันก็อยู่ได้ไม่นานนัก เป็นการโจมตีที่ทรงพลังมาก เมื่อผู้ชมเห็นการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ พวกเขาอดคิดไม่ได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของวันนี้ ใครคือวิญญาณจารย์ประเภทมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันนี้ พวกเขาประหลาดใจการแสดงของเป้ยเป้ยอยู่แล้ว แต่ตอนนี้วิญญาณจารย์ชั่วร้ายเจ็ดวงที่มีวิญญาณยุทธการต่อสู้ของมังกรกระดูกดูน่าพิศวงยิ่งขึ้นไปอีก ตอนนี้ทุกคนจากสำนักดั้งเดิมหดหู่มาก รวมทั้งหลงอ้าวเทียน พวกเขาเพิ่งรู้ว่าพวกเขาคงมีโอกาสต่อต้านสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์โดยไม่คำนึงถึงคนที่เหลือ ความสามารถของหยานเฟิงไม่ได้ต่ำกว่าหลงอ้าวเทียนยิ่งกว่านั้นยังมีถังหยาสำนักลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แข็งแกร่งเกินไป แม้ว่ามังกรกระดูกจะไม่โดนหวังตงเอ๋อแต่ฮั่ววีฮั่วก็ยังมีปัญหาอยู่ ตะขอขนาดใหญ่ที่เกิดจากแสงสีขาวอ่อนก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาฮั่ววีเฮารู้สึกถึงพลังแปลกๆที่ส่งผ่าน ต่อจากนั้นเขาถูกลากกลับไปพร้อมกับรถเข็นของเขา วงแหวนวิญญาณที่สี่ของลู่เกิงเกิงสว่างขึ้น ตะขอขนาดใหญ่นี้เป็นทักษะวิญญาณที่สี่ของเขาฮั่ววีเฮาถูกโจมตีในขณะที่เขารู้สึกประหลาดใจ กับการโจมตีของพยานเฟอร์หักตะขอขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับโซ่ดุกสีขาวซีดดูเหมือนว่าพวกมันถูกสร้างขึ้น โดยใช้พลังวิญญาณแต่พวกมันแข็งแกร่งมากฮั่ววีฮั่วดิ้นรนแต่เขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ เขายิ่งประหลาดใจที่เขาไม่สามารถใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาของเขาได้ ราวกับตะขอได้ติดอยู่ในจิตวิญญาณของเขา ปีศาจที่น่ารังเกียจอ้าปากกว้าง และปล่อยเสียงคำรามที่กดเคี้ยวใส่ฮั่ววีเฮาขณะที่เขาเข้ามาใกล้ ก้นของเขาเพิ่งถูกฮั่ววีเฮาโจมตี และมันรู้สึกหนาวมาก ก้นของเขามากกว่าครึ่งรู้สึกชามาก และสูญเสียความรู้สึกทั้งหมด แม้ว่าก้นของเขาจะไม่ใช่แกนกลางของร่างกายของเขา แต่ลู่เกิงเกิงก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขายืดหยุ่นมากขึ้น เขาไม่สามารถออกแรงด้วยขาขวาของเขาทั้งหมดได้ เขาเกลียดฮั่ววีเร่าโดยธรรมชาติ หวังตงเอ๋อใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาของเธอ เพื่อปรากฏตัวด้านหลังฮั่ววีเฮาขณะที่ฮั่ววีเฮาถูกลากออกไป เธอก็ถูกเปิดเผยโดยธรรมชาติเช่นกัน ใบหน้าของหยานเฟิงดูดุร้ายแวบวับ เขาไม่สามารถแสดงความเมตตา เพียงเพราะหวังตงเอ๋อเป็นคนสวย เขาส่งเสียงคร่ำครวญอย่างเย็นชา และวงแหวนวิญญาณที่สี่ของเขาก็สองประกายอีกครั้ง หวังตงเอ๋อรู้สึกหนาว ในเวลาต่อมาเกิดรูปแบบขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า ห้า เมตร และสร้างขึ้นโดยใช้กระดูกทุกประเภท ความยับยั้งชั่งใจที่อธิบายไม่ได้ ดูเหมือนจะกลืนกินร่างกายของเธอ หวังตงเอ๋อสัมผัสเพียงคลื่นของแรงดูดที่รุนแรง ซึ่งมาจากรูปแบบแปลกๆ ที่ดูเหมือนจะกลืนกินพลังชีวิตของเธอ เธอยังรู้สึกราวกับว่าเนื้อของเธอกำลังจะถูกฉีกออกจากกัน นี่คือทักษะวิญญาณที่สี่ของหยานเฟิง ที่เรียกว่าสุสาน มันมีประสิทธิภาพมากในการควบคุม และทำร้ายคู่ต่อสู้ มันสามารถดูดซับเนื้อคู่ต่อสู้ เพื่อหล่อเลี้ยงพลังชีวิตของผู้ถือครอง ในเวลาเดียวกัน ในที่สุดฝ่ายตรงข้ามก็กลายเป็นถุงใส่กระดูก และกระดูกเหล่านี้ก็สามารถเสริมความแข็งแกร่งให้กับกระดูกมังกรของหยานเฟิงได้ มันเลวร้ายมาก มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มการฝึกฝนของเขาเอง นับตั้งแต่ที่เขาได้รับทักษะวิญญาณที่สี่ ความเร็วในการฝึกฝนของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก หวังตงเอ๋อกดลงโดยไม่ลังเลใดๆ และแสงสีทองก็ถูกปลดปล่อยออกจากใต้ฝ่าเท้าของเธอ แสงสีทองสองประการและปกป้องเธอ อย่างไรก็ตาม แสงสีทองสามารถปกป้องชีวิตของเธอ จากการถูกกลืนกินเท่านั้น เธอไม่สามารถหลบหนีแรงดูดที่กระทำโดยทักษะสุสานได้ ในที่สุดเจียงหนานหนานก็รีบเข้ามาในเวลานี้ เมื่อเห็นว่าหวังตงเอ๋อติดอยู่ จียองหนานหนานไม่ได้โจมตีหยานเฟิง ก่อนการต่อสู้ครั้งนี้จะเริ่มต้น เธอรู้หน้าที่ของเธอแล้ว เธอกำลังเล่นบทบาทเสริม ความสามารถของเธอไม่เหมาะกับวิญญาณจารย์ชั่วร้ายเหล่านี้จริงๆ นั่นคือเหตุผลที่เจียงหนานหนานเปิดใช้งานการเคลื่อนย้ายในพริบตาของเธอทันทีวงแหวนวิญญาณที่สามและสี่ของเธอสองประกาย เจียงหนานหนานปรากฏตัวในสุสานทันที เธอได้กอดเอวที่เรียวบางของหวังตงเอ๋อ เธอได้เปิดใช้งานกายสุวรรณไร้พ่ายของเธอด้วย ดังนั้นแสงสีทองและทักษะสุสานจึงไม่อาจทำร้ายเธอได้ เจียงหนานหนานเหวี่ยงหวังตงเอ๋อออกไป เธอยังใช้กายสุวรรณไร้พ่ายเพื่อกระโดดถอยหลังออกจากทักษะสุสาน